สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเพจ Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการนะคะ จะมาแนะนำรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กนะคะ รถ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า RS นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ เดี๋ยวก้อยจะพามาดูรายละเอียดรอบๆคันของรถคันนี้กันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบๆคันของรถคันนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปนะคะ หนึ่งจุดห้า RS นะคะ จะได้ชุดแต่ง RS รอบๆคันนะคะ รถคันนี้นะคะผ่านการตรวจเช็คและปรับสภาพผ่านทางศูนย์ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในนะคะสะอาด ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างนะคะ นั่งสบายมาก เดี๋ยวเรามาดูห้องสัมภาระด้านท้ายกันนะคะ ห้องสัมภาระด้านท้ายนะคะ สามารถปรับพับราบนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้นะคะ ค่ะ ไมล์ของรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไมล์กันเลยค่ะ อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะคะ วิทยุนะคะ เป็นวิทยุหน้าจอสัมผัสนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction มี paddle shift มี cruise control ค่ะ ทุกฟังก์ชันนะคะ สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ พาชมรถคันนี้แล้วนะคะ ใครที่มองหารถอเนกประสงค์นะคะ ขนาดเล็กนะคะ ก้อยก็ขอแนะนำรถคันนี้เลยนะคะ ได้ทั้งรุ่นท็อป แล้วก็ปีใหม่ แล้วก็ไมล์น้อยนะคะ ราคารถคันนี้นะคะ เราตั้งอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ แล้วยังมีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือเลือกผ่อนนานได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจก็สามารถกดมาที่เบอร์ Call Center หนึ่งสามสามสี่ เพื่อเข้ามาชมรถกันได้ที่โชว์รูมของเราเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก้อยก็ขอจบการนำเสนอรถสวยๆแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ